สวัสดีครับช่างโก้บุรีรัมย์นะครับ K&K custom Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ มีอะไรเซอร์ไพรส์อีกแล้ว
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
นี่ วันนี้ก็วันที่1นะครับวันนี้ ทำอะไรพี่ แจกอะไร แจก โอเคครับก็นี่
ลูก เฮ้ยต้อง
เครื่องเซ็นใหม่ๆเลย ยังไม่ได้ตอกโลโก้เลย ไปดูกันว่าใครจะได้
มาเราจะเริ่มจับฉลากกันแล้วนะครับ
ใครจะได้
เอาให้โก้ดีกว่า
จับเลยเหรอ
จับเลยเอา
ขยับก่อนไหม
ขยับกันนะคนเอาหนึ่งคน
เขย่าเขย่าเขย่า
เลขกี่ใบเนี่ยพี่
คน เยอะหลายอ่ะ
ผู้โชคดีอยู่ในนี้นะที่
เยอะนะ เยอะอยู่นะ
ทำถูกกติกานี่ประมาณนี้
ไปไป
ประมาณนี้
เลขที่ออก
คนไป เอา
เดี๋ยว ต้องเหมือนทหารไอ้ชะโลจับ
เล่นของเล่นของเล่นของ
โอ้ไม่แดง
เอา
เอาแต่ ใครจะได้แล้วเหมือนจะทหารเลยพี่ มันจะดูดมือไหมนี่
ติดมือขึ้นมาเลยแหละ
เอากี่ใบ
ใบเดียวใบเดียว
ใบเดียวผู้โชคดีหนึ่งท่านเดี๋ยวผมย้ำเลยนะ
นี่
ผมย้ำเลยนะ
มาเลย
ปั๊บ พี่เฉลย
ใส่มืออ้าวไอ้กนกเปิดมา
เปิดไปถ่ายพัมพะรำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพามพามพะรำพัมพามพัมพามพาม
ประกาศด้วย ใครวะ
อาจจะเป็นผู้โชคดีนะ
ชื่ออยู่ไหน
อะไรวะกระดาษเปล่าดิพี่
เฮ้ยอย่า
อ้าวคุณพิสิทธิ์นะครับ
คุณพิสิทธิ์ครับ
คุณพิสิทธิ์
จัดไปครับเปิดช่องเฟซขึ้นมาเลยครับหน้าเฟซเลยฮะ
เปิดดูดิว่าใคร
พิสิทธิ์
คนไหนเนาะชื่อพิสิทธิ์นี่เนาะหน้าตาคือจะหล่อเหลาเอาการ
โอ้ ได้คลิป ในคลิปนะครับทำถูกกติกาแล้วก็ได้ไปนะครับ
เดี๋ยวสินะครับ คุณพิสิทธิ์คุณพิสิทธิ์ดีเตชิต คุณฟิล นี่คุณพิสิทธิ์ครับ นี
นี่่โอเคโอเค จัดไปครับ
คนนี้นะครับได้ไปก็ติดต่อ
ผู้โชคดี
สุราษฎร์ธานีครับจากสุราษฎร์นะครับ
จากสุราษฎร์
คุณสุราษฎร์
ยังไง
ติดต่อมาทาง
แอดมินครับ
inbox เพจนะครับ คุณจะได้สิทธิ์นั้นไปทันที ถ้าคุณ
นี่
inbox มาภายในวันพรุ่งนี้ ถ้าคืนนี้ยิ่งดีนะครับ ได้แพ็คของ
นี่เตรียมแจกเตรียมแจก
<laughs> อยากแพ็คอยากแพ็คแล้วยี่บ่ายอยากแพ็ค
จัดไปครับ
<laughs> โอเคครับผมก็
เอาฝากช่องฝากช่อง
ยินดีกับผู้โชคดีนะคุณยินดีกับคุณพิสิทธิ์ด้วยนะครับ ก็ได้รอไปเนาะจะเอาไปใส่รถอะไรก็บอกผมด้วยนะ ผมจะได้หาลูกปืนหาอะไรใส่ให้ถูกนะ ก็ฝากช่อง YouTube ติดตามพวกเราด้วยนะ K&K custom Channel นะฮะก็ เดี๋ยวพวกเรามาแจกกันอีกเรื่อยๆ อยากได้อะไรก็พิมพ์กันเข้ามาใต้คอมเมนต์เนาะคอมเมนต์ไหนเยอะนะครับผมก็จะทำคลิปให้ชมกันนะฮะก็ วันนี้ก็ยินดีด้วยลาไปก่อนกราบลานะฮะสวัสดี